อง แล้วเบิ่งนี่ เห็ดแดง คือดอกงามคักเด้ ป๊าด โนละ พี่น้อง ดอกงามงามเนี่ย
ขาแดงเราด้วยป้าเย็น เอาไปทำเสื้อ
แต่ว่าดอกแข็งดีดีพี่น้อง โอ้ พี่น้องเก็บเห็ด เมื่อยคักเมื่อยแน่พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง ย่างหลงป่าหลงดงมาพ้อดอกงามเนี่ย ดอกบักใหญ่ เห็ดไข่พี่น้อง โอ้ย พี่น้อง แน่ล่ะ โอ้ มันเฒ่าเนาะ เห็ดอีหยังนี่ เขาเอิ้นเห็ดหยัง
เห็ดกอเจียง
ผลงานเบิ่งแน่ ผลงานมื้อนี้พี่น้อง
จ้า
พี่น้อง ทีมงานหาเห็ดมาฮอดป่าแล้วเด้อพี่น้อง นี่ป่าเห็ด โอ้ย มาต้นใหญ่เลย สุดลูกหูลูกตาพี่น้อง นี่ ป๊าด มาต้นใหญ่แต่หน่อยละ ข้อตั้งบ่าเลย ต้นใหญ่ใหญ่พี่น้อง ไปทางใดเฮา มาทางนี้เนาะ มาทางนี้ยังโค้งไปหน่อย
ไปทางใด
ต้นยางต้นนี้อีกแล้วพี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อนค่ะพี่น้อง เห็ดหลายหลาย มื้อวานได้ผู้ละเต็มกะต่า มื้อนี้มาอีกพี่น้อง เห็ดหลายก็เลยพากันมาอีก หลายผุนแม่นเห็ด เห็ดถ่านกับเห็ดดิน เห็ดแดงพี่น้อง หลายคัก เอาบ่เบิดเลยมันหลาย แตกขึ้นปาน ออนซอนบ่เคยพ้อ พัดแต่เก็บเห็ดมามีเที่ยวนี่แหละพี่น้อง หลายคักกว่าหมู่ บ่เคยพ้อหลายปานนี้จักเทื่อพี่น้อง ออนซอนคัก ออนซอนคัก ออนซอนแน่ เห็ดดิน เห็ดแดง เห็ดกอเกี้ยง เห็ดไข่ พี่น้อง เห็ดกอเกี้ยง แล้วก็เห็ดไข่ เป็นตาหน่ายเนาะ เห็ดตือเนาะ แม่น หม่องบ่มีก็บ่มีเลย มื้อวานไปป่าทางพุ้นพี่น้อง หลายคัก อันนี้เข้ามาใหม่นี่ก็บ่ทันได้พ้อ เอา บ่แม่นของเก่าเฮาบ่หม่องนี่ เอา แม่นเห็ดปวกบ่นี่ ป๊าด นี่แมวแม่นเห็ดปวกบ่นี่ แม่นบ่ แม่นเห็ดปวกบ่ ฮะ ป๊าด พี่น้อง ว่าแม่นเห็ดอันนี้บ่แม่น เห็ดปวกบ่นี่ แม่นเห็ดปวกบ่ เห็ดหยัง คือเห็ดปวกแท้ ฮะ นี่พี่น้อง บ่แม่น เห็ดอีหยังนี่พี่น้อง ดอกไม้ป่าคืองามแท้พี่น้อง ไปพี่น้องหาเบิ่ง แต่ว่าก็เห็นรถจอดอยู่ ป่านี่ก็เห็ดละโงก เห็ดดิน เห็ดแดง เห็ดถ่าน พี่น้อง แต่เก่าป่านี่แต่เคยมาพี่น้อง เห็ดถ่านสิหลายหลายเด้อพี่น้อง ป่านี่ แต่เคยมาว่ะ แต่ว่าปีนี้จักสิเป็นจังใด เที่ยวก่อนมานี่โอ้ยเห็ดถ่านนี่ หลายคักหลายเนี่ย แต่ว่าเที่ยวนี้นี่ มันแซ่บก็เห็ดแดงพุ่นเนาะนวลเนาะ ดีแล้วเขาเจ้าบ่เอาเจ้าเอาเลยเด้อ เจ้าเอาโลด มักบ่คือกัน บางคนก็อยากได้แต่เห็ดไข่พี่น้อง คือหอมเห็ดไข่แท้พี่น้อง หอม บักโม่ แล้วบางเนี่ย เห็ดแดง คือดอกงามคักเด้ จ้าเห็ดกอ ตั้งเธอเลยอยู่ผู้เดียวพี่น้องเนี่ย ปาดโนละ ดอกงามคักเนาะ
เห็ดแดงขาแดงตัว
ฮะ
ขาแดง
เป็นหยังขาแดง
ขาแดงมันขึ้น
ห่วย สร้างว่าติ ว่ามันคนบ่เอาบ่พี่น้อง เห็ดแดงดอกงามงามเนี่ยแข็ง
ขาแดงตัว
จ้ะ นี่ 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 ปาด คืองามแท้เนี่ย
ขาแดง
พี่น้อง ดอกงามงามเนี่ย
ขาแดงเราได้ป้าเย็น เอาไปท่านเสื้อ
แต่ว่าดอกอัน ดอกแข็งดีดีพี่น้อง
แข็งก็ไปแข็งจะออกขึ้นไปเลย สี่ห้าเขาจะเอา
พี่น้อง ดอกงามงามพี่น้อง ปาด หมากไม้ป่าพี่น้อง หมากไม้ป่า หมากโม่ง มังคุดป่าพี่น้อง มังคุดป่า หมากโมงพี่น้อง ทีมงานพ้องูพะนะพี่น้อง มังคุดป่า รสชาติมันสิออกอมเปรี้ยวอมหวานเด้อพี่น้อง ยามเฮามาป่า คันเฮาหิว กินแทนข้าวได้เด้อพี่น้อง ย่านหลงกัน ฮ้องหาแต่กันพี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮาก็ได้ ใส่ทางเมือเฮานั่งหนู บ่ อ๋อ นี่เห็ดดอกหนึ่งพี่น้อง เอา พ้อบ้านเฮาตัวนี้ ได้บ่ โอ้ มาพ้อบ้านเดียวกันพี่น้อง
ตั้งเอามาตามีอยู่
ได้เอาแต่เห็ดไข่บ่
เอามันพ้อแต่เห็ดไข่เด้
เออ มาโดนแล้วบ่
อัน โอ้ย ก็มาฮอดมั่งหาได้หั่นล่ะ
อ๋อ
โคกนั่นเขาก็ขามนั่นนี่
โค้งโต๊ะขามนั่นบ่ โคกตรงขาม อ๋อ จ้ะ เขาเจ้าเคลียร์เห็ดหยังนอนี่เนาะ เขาเจ้าได้แต่เห็ดไข่ เขาเจ้าเลือกเอาแต่เห็ดไข่ ใส่ทางเฮาสิเมือทางใด บ่ เพิ่นฮู้จักป่า เฮาบ่ฮู้จักป่า ไป ย่างไปเรื่อยๆ ย่างไป คันไปพ้อกะพ้อพี่น้อง ต้นโมงตัวนี้ล้ม ล้มแล้วบ่ตายเฉยละ ต้นโมงนี่เนาะ หรือต้นหยัง ไปต่อพี่น้อง โอ้ย เห็ดไข่ เห็ดไข่ เห็ดไข่ละพี่น้อง มาดอกงามบ่พี่น้องล่ะ พี่น้อง ดอกงามคัก นี่ ดอกงาม โอ้ นี่พี่น้อง เห็ดไข่งามคักพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง ไงล่ะ โอ้ มันเฒ่าเนาะ เห็ดอีหยังนี่ เขาเอิ้นเห็ดหยัง
เห็ดกอเจียง
เห็ดกอเจียงพี่น้อง ล่ะ เห็ดกอเจียงมี คันเห็ดอันนี้ ใส่ เอาเจ้าคือบ่เก็บนางอันนี้
เห็ดกอเจียง
แล้วมึงเนี่ยล่ะ มึงเนี่ยเต็มอยู่พี่น้อง โอ้ยล่ะ
โอ้ย ผู้ข้าถ่ายคลิป ข้าถ่ายคลิป
เอ้ยเนาะ
คนมานี่เห็นอันกอเจียง นุ่มนึงอยู่นี่
หลายโพดเพชร มา มาเอา ใส่ ใส่ โอ้ย เห็ดไข่เจ้าบ่เอาติ
โอ้ ก็ให้เจ้านั่นล่ะ
โอ้ย แล้วมึงเนี่ยพี่น้อง โอ้ยล่ะ
โอ้ แล้วมันเฒ่า
เฮ้ย นั่นดอกหนึ่ง
มันเฒ่าแล้ว มาเก็บเอา
นี่ดอกเถาอันเพชร นั่นนี่ ป่าเห็ดแม่ เป็นตาออกดีแต่พี่น้อง ฮอยคนเคลียร์อยู่ เขาเจ้าเคลียร์เห็ดหยังบุโน นี่ เห็ดหยังบุพี่น้อง ป่าย่างหน่อย โอ้ เห็ดไข่ตัวโน จ้ะ เห็ดไข่ มันจะห้อยเขาเจ้าเอา คนกะหลายพี่น้อง แปนเบิด ฮอยเขาเจ้าเคลียร์ เดี๋ยวจักหน่อยมันก็เกิดนำก้นพี่น้อง เสียงนกหยังโน นกกด นี่พี่น้อง มื้อนี้กะหมานคือเก่า มื้อนี้กะหมานเห็ดไข่พี่น้อง มื้อวานได้เห็ดถ่านเต็มกะต่า มื้อนี้หมานเห็ดไข่พี่น้องเอ้ย นี่ แม่นบ่ นี่ เห็ดนี่พี่น้อง เห็ดตัวเดียว เขาเจ้าเคลียร์ถิ่ม เสียงเอิ้นหากันจักไทใดเป็นไทใดพี่น้อง ในป่านี่แหละ ต้นยาง มีแต่ต้นงามๆ พี่น้อง ต้นยางเขาเจ้า พ้ออยู่บ่โน พ้อดอกหนึ่ง มันเฒ่าปะนะ โอ้ ต้นยางค่ะพี่น้อง
แม่นเบิดบ่เป็นแตนเอา
ทีมงานเฮาพ้อหม่องเห็ดปวกว่าซั่นพี่น้อง มา มาหาเห็ดปวกบัดนี้ ใส่ ทีมงานเฮาพ้อเห็ดปวก อุ้ย ป๊าด ทีโท มันอยู่จังได๋ตุน มึงแน่ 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 พี่น้อง
นี่ล่ะ มื้อนั้นเขาอีตีพ่ออยู่ทางเข็มสอง ที่เขาเจ้าเอาดอกพวนมันอยู่หั่น คือหนูพ่ออยู่นี่
ดอกงามแท้มึงแน่
กุ้มเดียวบ่ตุน
จ้า
ใส่
นี่ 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 เกี่ยวไม่เรา เขาเอาเบิดแล้ว
บ่เบิดดอก มันต้องเกิดไปเรื่อยๆ เอาหาไป
ไอ้พูดได้เหลือละโงกเอิ้นหาไงหลีอยู่สันดอกมา ดอกนี่ดีขาวๆ นี่ดี
ทีมงาน ทีมงานเก็บเห็ด เมื่อยคักเมื่อยแน่พี่น้อง นี่กะต่าเห็ด
โอ้ นั่นบ่ จ้า นี่มันนี่นั่น โอ้ บ่แม่นมันหัวเขาออกบ่ มันจังได๋ จักนี่เบิ่งห้อยเกี่ยวหมู่นี่คุยละพี่ นี่น้องเอาอยู่เงานี่
อันนี้ไปได้เห็ดอันเนี้ย
เบิ่งเนี่ย
ตั้งเทะเลอยู่เบิ่งเนี่ย
เห็ดหยัง
เห็ดเขาไข่
เออ เห็ดไข่ก็ได้
นี่ซ้ำนี่เหรอพี่เอ้ย มันเหลือ
เขาเจ้าเอาเบิดแล้ว
จ้ะ ทีมงานให้กิน
มันเหลือเขาเจ้า
ฮ้อน พี่น้อง ย่างหลงป่าหลงดงมาพ้อดอกงามเนี่ย ป๊าด มางามแต่พี่น้องเนี่ย ดอกบักใหญ่ เห็ดไข่พี่น้อง โอ้ เขาเจ้าออกมาแล้ว จ้า ป๊าด เห็ดละโงก
เอาไปเที่ยวไปบ้านหน้าข่อย
ป๊าด ทีมงานเฮา โอ้ย พี่น้อง เบิ่งผลงานเฮามื้อนี้ ป๊าด ใส่ ตาย เห็ดละโงก มีดอกเดียวบ่
เอาเห็ดปวกเจ้าได้
ตานี่กันน่ะ
บ่มีจ้ะ
โอ้ ตานี่ก็เห็ดปวก
ใช้บันไดบ่เที่ยวนี้
ได้
ได้นั่น
มันตั้ง
เรา นี่ก็จะไปบ้านหน้าข่อยไม่พี่ นี่ นี่
โอ้ พี่ เห็ดเป็นจังใดพี่น้อง
ได้แล้ว
เต็มกะต่า
มาเด้อหมู่เจ้า มาเด้อ อิหยังก็มอง
เอา
พูดเบิ่งแน่บู
ป๊าด ที่โทตานี่แฮงโพดโพบัดพี่น้อง โท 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 ตาหน่ายคักแต่พี่น้อง ก็จะเก็บเห็ดมา
นี่เห็ดกอ
เออ มีทุกเห็ดเนาะ นี่ อันนี้เห็ด อันเห็ดเผิ่งละ
ของยายหอมก็งามๆ
ป๊าด เบิ่งเนี่ยพี่น้องล่ะ พี่น้อง เบิ่งเนี่ย เต็มตาทุกคนเนาะ
เจ้าบ่ได้หึ้นคือตุกข่อย
เต็มตาทุกคนพี่น้อง เบิ่งเนี่ย
สามมื้อพุ่น
เออ
คนมื้อละดอกสองคน
ป๊าด ที่โท โพดมาโพดแต่พี่น้อง
เอ้า ผู้ใดได้เห็ดเหลืองมาใส่บัด
ข่อยได้ดอกเดียว
เห็ดละโงก เห็ดรวม อันนี้เพิ่นได้ครบทุกเห็ด เห็ดละโงก เห็ดปวก เห็ดไข่
คือยายนวล
เห็ดกอแดง เห็ดดิน เห็ดแดง อันนี้ก็ได้เห็ดกอ
ไปแล้วเจ้าดูไป ข่อยเมื่อยแล้ว
จ้ะ เมื่อยแล้วพี่น้อง ไป เมือบัดทีนี้ พี่น้อง ผลงานเบิ่งแน่ ผลงานมื้อนี้พี่น้อง ฮอดบ้านแล้ว จ้ะ มาฮอดบ้านแล้ว
เห็นยายว่า อุ้ย แม่บ่เคยมาที่เพจประสัน ไปพ้อเห็ดก้อยเกี้ยง
โพดเนาะตุน เจ้าคือโพดแต่ตุน
จ้า
พี่น้อง
ขาขาวได้ไงหลี
เออ นี่บอกเขาเจ้าว่าบ่หื้นแม่นบ่ซุ่ม
จ้า ขาขาว
คันขาสีขาวบ่หื้นว่าซั่น ขาแดงมันสิ
ขาขาว
ป๊าดติโธ่พี่น้อง อันนี้คือหลากหลายเนี่ย คือบ่ได้เห็ดแดงนำหมู่ บ่ โอ้ย แล้วมึงเนี่ย มึงเนี่ย แม่พี่น้อง
มาค่ะ คุยได้ค่ะ
เห็ดกอเด้อ
ป๊าด
เห็ดกอเด้อ อันนี้จะไม่ปลูก
เห็ดหนูด้วยเนี่ย เตี้ย
ฮะ เตี้ยเห็ด อีหยังของไผ
ของหนูเตี้ยเห็ด
บ่
ดอกไหนเท่า
นี้เด้อ แต่ว่าเดี๋ยวมาปลูก
เอาตกไปใส่หั่น เอา
ลมพัด เพิ่นยกขา เพิ่นยกกระต่าขึ้นลมพัด
เราเลยปิว